สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปป้านวลหามาเล่านะคะ ยังเป็นคลิปที่วนเวียนอยู่กับการลดน้ำหนักนะคะ วันนี้ป้านวลก็มี 21 เคล็ดลับในการเผาผลาญแคลอรี่มาฝากกันค่ะ พูดถึงเรื่องการลดน้ำหนักนะคะสำหรับบางคนนี้ถือเป็นเรื่องยากเอาการเลยทีเดียวค่ะ ยากสุดก็คือการเอาชนะความอยากในใจของเราเอง เมื่อเรายังไม่สามารถที่จะละความอยากของเราได้ คราวนี้เราก็เลยลองมาหาเคล็ดลับที่น่าจะพอเอาไปใช้ปรับใช้กันได้นะคะ เรามาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ อย่าลืมไปหยิบกระดาษมาจดแล้วพกไว้เตือนใจกันนะคะ เคล็ดลับข้อที่1ในการลดน้ำหนักค่ะ ข้อที่1 หากอยากกินขนมนะคะ ให้ใช้วิธีการหันไปดื่มน้ำแทนค่ะ เอาให้รู้สึกอิ่มไปเลย ข้อที่2 พยายามให้ตู้เก็บอาหารหรือว่าตู้เย็นนะคะ ว่างเปล่าเพื่อจะได้ไม่มีสิ่งยั่วยวนให้เราตะบะแตกนะคะ 3. ติดรูปนางแบบหรือในแบบที่เราใฝ่ฝันอยากจะเป็น เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจในการลดความอ้วนของเราค่ะ 4. กินของที่มีรสชาติร้อนแรง เช่นพริกป่น ขิง ซอสพริก เพื่อจะกระตุ้นการเผาผลาญแคลอรี่ได้อีกประมาณ 25% นะคะ 5. หลับเพื่อลดความอ้วนค่ะ สังเกตไหมคะว่าถ้าเรานอนดึกแล้วก็นั่งดูทีวีไปด้วยบางครั้งเราก็จะหาขนมขบเคี้ยวมาทานเวลาที่เราดูทีวีไปด้วยค่ะ ยิ่งทานก็ยิ่งเพลินใช่ไหมคะ คราวนี้น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นด้วย 6. ปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นนักช็อปที่ฉลาดค่ะ มีรายชื่อข้าวของที่เราต้องการที่จะซื้อและซื้อให้เท่าที่เราจดไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดกิเลสไปซื้อของอ้วนๆมากินค่ะ ข้อที่ 7 กินข้าวเช้า เพราะว่าการกินข้าวเช้าจะทำให้เราไม่หิวมากในตอนช่วงกลางวันค่ะ ข้อที่ 8 อย่ากินจนกว่าคุณจะนั่งค่ะ ข้อที่ 9 การดื่มชาเขียวจะช่วยเผาผลาญแคลอรี่ ก็พยายามดื่มให้ได้ 3 ถ้วยต่อวันนะคะ 10. เวลากินก็ให้สนใจในสิ่งที่ตนเองกินค่ะ หากตอนที่เราดูทีวีอ่านหนังสือหรือใช้อินเทอร์เน็ตก็อย่ากินนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราลืมตัวได้ค่ะ ข้อ 11 พยายามหาเวลาไปเดินค่ะ เพราะนอกจากจะช่วยผลาญแคลอรี่จากการเดินแล้วนะคะ การได้รับแสงแดดเนี่ยยังช่วยทำให้ลดความอยากอาหารได้อีกด้วย 12 พยายามหมั่นแปรงฟัน เพราะว่าการแปรงฟันช่วยลดความอยากอาหารได้ค่ะ ข้อ 13 กินพออิ่ม แล้วก็ถ้าเหลือก็ช่างมันเถอะค่ะ อย่าเสียดาย ให้คิดซะว่าหากกินเข้าไปแล้วเวลาจะลดอาจจะเสียเงินมากกว่าก็ได้ ข้อ 14 อย่าใจร้อนค่ะ เพราะว่าการจะลดความอ้วนภายในเวลาที่รวดเร็วพริบตาเนี่ย นอกจากจะทำไม่ได้แล้วนะคะ ก็ยังจะทำให้เราเสียกำลังใจไปเปล่าๆด้วยค่ะ ข้อที่ 15 นะคะ ถ้ามีโอกาสที่จะเดินขึ้นบันไดได้ก็ให้เลือกการใช้เดินขึ้นบันไดแทนการขึ้นลิฟต์ค่ะ ข้อ 16 ออกกำลังกายด้วยการกระโดดเชือกค่ะ แต่อันนี้ถ้าใครมีน้ำหนักเยอะๆป้านวลก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะอาจจะทำให้ข้อเท้าเราบาดเจ็บได้ค่ะ ข้อที่ 17 บริหารก้น เมื่อคุณยืนรอรถเมล์หรือนั่งทำงาน ก็ให้ลองพยายามเกร็งกล้ามเนื้อที่ก้นแล้วก็คลายออกค่ะ สลับกันไปนะคะ เขาบอกว่ามันไม่เพียงแต่จะทำให้ก้นคุณกระชับ แต่ก็ยังทำให้เราผ่อนคลายด้วยค่ะ ข้อ 18 บางทีเราก็ไม่ต้องเสียเงินไปเข้าฟิตเนสนะคะ ลองไปหาซื้อดัมเบลมาเล่นที่บ้านค่ะ เวลาว่างก็เอามันมายกขึ้นยกลงนะคะ ก็สามารถทำให้เรา fit and firm ได้แล้ว ข้อ 19 ที่เขาเขียนไว้นะคะ เขาบอกว่าลองขึ้นบันไดทีละ2ขั้น ข้อนี้ป้านวลว่าเราก็ <laughs> ใช้วิจารณญาณของเราเองนะคะ บางเรื่องที่อันตรายไปเราก็เว้นๆได้ แต่ถ้าเราคิดว่าเราแข็งแรงพอ แล้วก็ไม่อันตรายก็ลองทำดูค่ะ ข้อที่ 20 ถ้าหากบ้านของใครมีสวนนะคะ ก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไปขุดดินตัดหญ้าบ้าง เพื่อที่เอาแคลอรี่จากร่างกายออกไปบ้างค่ะ ข้อสุดท้ายข้อ 21 ค่ะ ก็ไปซื้อแผ่นที่มีวิดีโอออกกำลังกาย แล้วก็เปลี่ยนบ้านให้เป็นฟิตเนสเลยค่ะ หรือไม่เราก็สามารถลองหาได้นะคะใน YouTube ที่มีคลิปเกี่ยวกับการบริหารร่างกายเป็นท่วงท่าต่างๆนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะที่ป้านวลหามาฝาก ก็ถ้ายังทำไม่ได้ครบทั้ง 21 ข้อ เราก็เริ่มจาก 2-3 ข้อไปก่อน ค่อยๆเพิ่มทีละหน่อยทีละหน่อย มันก็อาจจะครบได้ทั้ง 21 ข้อ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าข้อไหนที่เราคิดว่ามันลำบากเกินไปหรืออันตรายเกินไป เราก็ตัดออกไปค่ะ ไม่ต้องไปทำ เลือกเอาวิธีที่พอดีกับเรานะคะ วันนี้ป้านวลก็ลากันไปก่อนค่ะ กับเคล็ดลับการลดน้ำหนัก 21 ข้อนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ และการกดติดตามนะคะ สำหรับท่านที่ชอบคลิปของป้านวลก็สามารถกดเครื่องหมายกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปถัดไปจากทางช่องของเราได้ค่ะ วันนี้ป้านวลก็ลากันไปก่อน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย